วันนี้พามาสำรวจปราสาทหนึ่งหลังนะครับ นั่นคือปราสาทตาควาย เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บริเวณช่องตาควายในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อมองจากภาพถ่ายทางอากาศ Google Maps เปรียบเทียบกับแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น ตามหลักสากลจะพบว่าปราสาทตาควาย เนิน สองสองห้า เนิน สองสี่ศูนย์ และเนิน สามห้าศูนย์ นั้นอยู่ในฝั่งประเทศไทย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยาม พาท่านย้อนเวลากลับมาที่ปราสาทตาควาย ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเดินตามผมขึ้นไปที่ปราสาทตาควายกันนะครับ
ปราสาทตาควายเป็นโบราณสถานของโบราณที่ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก บริเวณช่องตาควาย ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ข้อมูลสำคัญและลักษณะทางสถาปัตยกรรมสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวปลายสมัยนครวัดถึงสมัยบายน ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เป็นปราสาททรงจัตุรมุขกากบาท มีความสูงราวๆ สิบห้า เมตร ก่อด้วยหินทรายสีขาว และส่วนฐานปราสาทยังมีศิลาแลงเป็นส่วนประกอบ สิ่งที่น่าสนใจคือภายในห้องครรภคฤหะมีสวยัมภูลึงค์ ซึ่งเป็นศิวลึงค์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นลักษณะแทนพระศิวะหรือพระอิศวร เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไสยวนิกาย ซึ่งสันนิษฐานว่าปราสาทตาควายเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์นั่นเอง
ปราสาทตาควายยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์และยังไม่มีภาพจำหลักลวดลายที่ผนังด้านนอกอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากในช่วง แปดถึงเก้าร้อย ปีก่อน นั้นมีภาวะสงครามกลางเมือง และผลัดเปลี่ยนแผ่นดินเปลี่ยนราชการ จึงทำให้ปราสาทหยุดสร้างกลางคัน เมื่อผมยืนเทียบกับกรอบประตูปราสาท จะเห็นว่าปราสาทมีขนาดใหญ่พอสมควร ตามผมเข้าไปไหว้แท่นหินคล้ายๆศิวลึงด้านในกันนะครับ โอมนมัสสิวายะมหาโอมนมัสสิวายะนะมหาโอมนมัสสิวายะนะมหา ข้างในนี้อากาศเย็นมาก มีประตูครบ ทั้งสี่ด้านไม่มีลวดลายอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกดีกว่าครับ ช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกำลังกัมพูชาได้เข้าควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควาย นำไปสู่การตอบโต้ด้วยอาวุธหนักของไทย และการสนับสนุนทางอากาศจากกองทัพอากาศไทย เครื่องบิน เอฟ สิบหก ในพื้นที่รอยต่อ ทหารกัมพูชาได้โจมตีบ้านเรือนพลเรือน และวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทย ทำให้ไทยต้องอพยพราษฎรไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนกว่า สี่หมื่น คน ออกจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการโจมตีของของทหารกัมพูชา หนำซ้ำกัมพูชาได้ใช้ตัวปราสาทเป็นฐานที่มั่นทางทหาร ซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ยังคงมีเหตุปะทะอีกรอบและหนักกว่ารอบที่แล้ว ในรอบที่สองคือช่วงเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน ทหารไทยเราสามารถยึดคืนปราสาทตาควายได้สถาปนาความมั่นคงทางอธิปไตยไทยณปราสาทตาควาย ได้ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายและสถาปนาพื้นที่บริเวณเนิน สามร้อยห้าสิบ ได้สำเร็จ แต่ปราสาทก็พังเสียหายไปบางส่วนเนื่องจากทหารกัมพูชาใช้ปราสาทเป็นเป็นบังเกอร์ หลบภัย และซ่อนอาวุธสงครามด้านใน ไทยจึงทำให้ทหารไทยจำเป็นต้องทิ้งระเบิดลงปราสาท จากเหตุการณ์ทำให้เราสูญเสียกำลังพลสองนาย คือจ่าสิบเอกเสกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์สสา
ในระหว่างการปฏิบัติการบุกยึดเนิน สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ จ่าเริงและพลทหารภานุวัฒน์ ได้บุกขึ้นไปจนสามารถปักธงชาติไทยได้สำเร็จ แต่ในระหว่างการถอนตัวหรือถอนกำลัง คอยยิงสกัดกั้นนั้นทั้งคู่ได้เสียชีวิตในสนามรบนะครับ ซึ่งทั้งสองนะครับ อาสาเป็นหน่วยปฏิบัติการ ยิงรั้งท้ายนะครับ เพื่อเปิดทางให้เราทหารกล้าของไทยเรานะครับ ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่เนินสามห้าศูนย์ได้ถอยออกมาอย่างปลอดภัยในขณะที่เกิดการยิงอย่างหนักหน่วงในครั้งนั้นนะครับ
หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยาม ขอสดุดีทหารกล้าทั้งสองนายนี้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารกล้าที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัว และผมเชื่อว่าชาวไทยทุกคนต่างเสียใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ปัจจุบันปราสาทตาควายปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเนื่องจากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา หากสถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติ ปราสาทตาควายก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมความสวยงามได้เช่นเคย ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องมีการกู้ระเบิดในพื้นที่ปราสาทก่อนเป็นอันดับแรก นักท่องเที่ยวจึงควรตรวจสอบทุกครั้งก่อนเดินทางเข้าชมกับเจ้าหน้าที่ทหารผู้ดูแลปราสาท สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลและภาพสวยๆจากเพจและ Facebook ต่างๆ ที่ร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งเพจมติชนออนไลน์เพจสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา และที่สำคัญภาพและข้อมูลจากเพจรอยัลไทยอาร์มี่ของกองทัพบก แล้วพบกันใหม่ว่าคราวหน้าหนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามจะไปที่ไหน สำหรับวันนี้สวัสดีและฝากภาพสวยๆที่ปราสาทตาควาย ซึ่งถ่ายไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝากท้ายก่อนกลับโคราชนะครับ บ๊ายบายครับ นับแต่นี้สืบไปท่วนกาลนานผู้ใดบังอาจคิดคดทรยศต่อแผ่นดินและอาณาประชาราษฎร์ขออำนาจสัจวาจา เทวานุภาพจงดลบันดาลให้ผู้นั้นถึงซึ่งความพินาศฉิบหาย มีแต่ความวิบัติประจักษ์แจ้ง อย่าได้พบพานความสุขสงบ ทั้งกายและใจ ชั่วกัลปาวสาน